คุยว่ะ ขี้คุย ฮะ
เออมานี่เลย มานี่เลย มานี่เลย มานอนนะเนาะ เอาตาไปก่อน นั่งลงนั่งลง ปั๊บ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  ตา โอ้ย ตาทำงานด้วย อยู่กับคุณตา อยู่กับคุณตาคุณตาจะพาไปไปเวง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  เห็นไหมเห็นไหม ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวตาลงนี่ลง ยูทูบ ให้ประวันก่อน ตาลง ยูทูบ ให้ประวันก่อน ประวันโทรมาเมื่อกี้เนี่ยบอกทำไมไม่ลง ยูทูบ ให้ป้าดูเลย ลงไม่สะใจเลย ฮะเดี๋ยวแพทนะ นะ โอ้ย ไม่หล่อเหมือนกันเลยว่าเราเนี่ยฮะ หล่อเหมือนคุณตาเลย แล้วคุณตาหล่อเหมือนน้องแพทวะ เดี๋ยวพ่อ ตาแคปนี้ก่อน อืม อืม ไปไปซะแล้วไปซะแล้ว แม่มันดาว แม่ไม่แอบดูอยู่ ไปแล้วเหรอ
แพท ไปเลยโดนรดน้ำเลยเนี่ยอินทผลัมเนี่ย